Movie4U ขอเสนอ Fallout 2024 ตอนที่ 2 ในความเดิมตอนที่ 1 นะครับ หลังจากที่วอล33 โดนบุกทำลายจากโจรบนพื้นดิน และจับตัวหัวหน้าดูแลวอลอย่างแฮงค์แมคเคลนไปนะครับ ลูซี่แมคเคลนผู้เป็นลูกสาวเนี่ยจึงตัดสินใจออกเดินทางจากวอลเพื่อตามหาพ่อของเธอ ในขณะเดียวกันคูเปอร์ฮาวเวิร์ดครับชายผู้ถูกกัมมันตภาพรังสีจนเปลี่ยนให้เขากลายเป็นกูล และในตอนนี้เขาก็ถูกปลุกขึ้นมาจากหลุมอีกครั้งครับเพื่อไล่ล่าหาอะไรบางอย่าง และในตอนที่ 2 นี้เรื่องราวมันจะเป็นแบบไหนหากพร้อมแล้วเราไปดูเนื้อหากันได้เลยครับ
I don't want to set the
เปิดเรื่องกันที่ลูกสุนัขแรกเกิดพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดสีดำสนิท 2 ตัวที่ถูกเพาะเลี้ยงในห้องทดลองของสถาบันวิจัยลับครับณที่ Enclave นะครับได้ส่งเสียงเล็กๆร้องออกมาเบาๆฟังดูน่ารักครับแต่แล้วลูกสุนัขตัวหนึ่งก็ถูกนักวิทยาศาสตร์จับไปใส่ในเตาเผาทั้งเป็นซะอย่างนั้นเพราะมีคุณสมบัติไม่ผ่านเกณฑ์ครับทั้งขนาดรูปร่างและก็ความยาวลำตัวนะฮะนักวิทยาศาสตร์อีกคนที่มีชื่อว่าวิลซิกนะครับได้นำลูกสุนัขแรกเกิดตัวที่คัดไว้นะฮะมาทำการชั่งน้ำหนักและจดบันทึกลงในชาร์ตข้อมูลจากนั้นก็พ่น code number ลงบนตัวของมันครับโดย code number ลูกสุนัขตัวนี้ก็คือ CX404 ที่นั่นครับมีสุนัขหลายตัวซึ่งได้รับการดูแลและก็ถูกฝึกจากกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ขององค์กรนะครับเพื่อให้กลายเป็นสุนัขสงครามนะฮะและออกปฏิบัติภารกิจได้ทว่า CX404 นะฮะหรือที่วิลซิกเรียกมันว่า C นั้นต่างออกไปครับเพราะว่านอกจากมันจะไม่ได้ส่งไปรับการฝึกนะครับยังแอบเลี้ยงดูแลไว้ในโพรงลับของห้องทดลองอีกด้วยครับพัฒนาศักยภาพและยังฝึกมันด้วยตัวเองอีกด้วยนั่นก็เพื่อใช้ในการหลบหนีออกไปจากศูนย์วิจัยแห่งนี้แล้วในวันหนึ่งครับที่วิลซิกแน่ใจแล้วว่าซีมีความพร้อมเทียบเท่ากับสุนัขสงครามแล้วเขาก็จัดการฉีดสารเรืองแสงสีฟ้าเข้าที่หลังกกหูขวาของตัวเองครับมันสร้างความเจ็บปวดให้แก่เขาอย่างมากจนเขาต้องนอนพักยาวกันเลยทีเดียวเมื่อเขาฟื้นขึ้นมาก็จัดแจงพาซีเข้าไปซ่อนในโพรงลับอีกครั้งแต่แล้วความแตกเข้าซะก่อนครับเมื่อนักวิทยาศาสตร์อีกคนที่ทำงานในห้องนั้นด้วยก็เข้ามาเห็นพอดีจึงพยายามจะรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นวิลซิกได้ห้ามเขาไว้ครับจนเกิดการทะเลาะเกิดขึ้นเจ้าซีเนี่ยเห็นวิลซิกถูกกระชากเสื้อล้มลงก็วิ่งออกมาจากโพรงครับกระโจนเข้าขย้ำนักวิทยาศาสตร์คนนั้นทันทีวิลซิกนะครับตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อนร่วมงานได้ถูกสุนัขที่เขาฝึกมากับมือฉีกกระชากร่างไม่หยุดจนแน่นิ่งไปครับมันจึงกลับมาดูอาการวิลซิกมาเลียมือให้เขานะครับแต่ปากที่ชุ่มโชกไปด้วยเลือดมันก็ทำให้มือวิลซิกเปื้อนเลือดไปด้วยวิลซิกมองดูมือตัวเองแล้วร้องไห้ออกมาในขณะที่ซีขึ้นมานอนซบอยู่บนตักของเขาครับและทันทีที่เพื่อนร่วมงานเสียชีวิตครับระบบ special ใน Pip-Boy นะก็ส่งสัญญาณแจ้งเตือนไปทั่วนะฮะเป็นระบบอัจฉริยะใน Smart Armlet ย่อมาจากตัวหน้าของคำว่า Strength ย่อมาจากความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ Perception นะครับการรับรู้แล้วก็ Endurance ความอดทนแล้วก็ Charisma นะครับความสามารถพิเศษแล้วก็ Intelligence ความฉลาดนะฮะแล้วก็ Grouper นะครับเป็นความคล่องตัวแล้วก็ Luck นะครับความโชคดีนะครับวิลซิกนะฮะจึงเก็บข้าวของแล้วก็รีบหลบหนีไปกับซีทันทีนะฮะซึ่งโชคดีว่าสัญญาณแจ้งเตือนไม่ได้ระบุชัดเจนถึงขนาดว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะทำให้วิลซิกสามารถพาซีเดินผ่านกลุ่มรปภที่กำลังตรวจสอบต้นตอของเสียงสัญญาณมาได้อย่างง่ายดายครับ แต่ในตอนที่เขาจะออกไปนอกศูนย์วิจัยครับวิลซิกก็ถูกจับได้และถูกหุ่นยนต์ติดอาวุธขนาดใหญ่ครับได้โผล่ขึ้นมาจากช่องใต้พื้นและเล็งเป้าไปที่เขาพร้อมกับแสดงข้อความว่าโปรดอยู่ในความสงบเพื่อประกาศแจ้งจับนะครับก่อนที่จะรัวปืนกลยิงทั้งคนทั้งหมาไม่หยุดครับวิลซิกรีบพาซีนะฮะวิ่งหลบหากระสุนออกมาทันที แล้วภาพก็ตัดมาทางลูซี่แมคเลนนะครับหญิงสาวจากวอล33ที่ออกมาจากอุโมงค์หลบภัยใต้ดินขึ้นมาข้างบนเพื่อตามหาพ่อครับและได้เจอกับทะเลเป็นครั้งแรกในชีวิตเธอรู้สึกตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากครับเมื่อเธอเดินเลียบฝั่งไปเรื่อยๆนะฮะผ่านพื้นดินที่แห้งแล้งไร้ต้นไม้อย่างกับทะเลทรายและเจอซากเรือถูกฝังอยู่ที่นั่นลูซี่เดินทางต่อมาจนถึงหมู่บ้านร้างครับที่เหลือแต่ซากสิ่งก่อสร้างและไร้ผู้คนอยู่อาศัยเธอเดินเข้าไปในบ้านร้างหลังหนึ่งครับและพบว่าทุกคนในบ้านได้ล้อมวงเสียชีวิตอยู่ที่โต๊ะอาหารเหลือแต่โครงกระดูกครับไม่เว้นแม้แต่เด็กเล็กเธอเห็นขวดยาที่มีกะโหลกไขว้อยู่ที่ฉลากก็เข้าใจได้ทันทีว่าครอบครัวนี้น่าจะฆ่าตัวตายพร้อมกันด้วยการกินยาพิษอย่างแน่นอนครับแม้ลูซี่จะตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับแต่ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญมากนักเธอเดินออกไปจากบ้านและเดินทางต่อครับจนมากระทั่งถึงกระท่อมเล็กๆหลังหนึ่งในตอนค่ำครับแล้วก็ก่อกองไฟหน้ากระท่อมและนอนค้างแรมที่นั่นกลางดึกคืนนั้นครับเธอได้ยินเสียงขู่ของสัตว์ก็ตกใจสะดุ้งตื่นและพบสุนัขตัวหนึ่งยืนอยู่ข้างหน้าครับซึ่งมันก็คือเจ้าซีนี่แหละครับมันได้วิ่งเข้าใส่บางอย่างแล้วก็ฟัดกับอะไรอย่างนั้นนะฮะอยู่พักหนึ่งเมื่อจัดการมันได้ครับซีก็คาบมันกลับมาด้วยแต่มันดูคล้ายสัตว์เลื้อยคลานที่มีขนาดใหญ่พอตัวแต่ก็ออกทรงเหมือนแมลงนะฮะลูซี่หันไปเห็นชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ที่นั่นด้วยซึ่งนั่นก็คือวิลซิกนั่นเองครับลูซี่เห็นวิลซิกก็ผวาตกใจรีบลุกขึ้นนั่งครับแล้วก็พยายามจะหยิบอาวุธแต่ก็ลังเลเลยไม่ได้หยิบครับเพราะว่าอีกฝ่ายไม่มีอาวุธและก็ไม่มีทีท่าจะทำร้ายเธอวิลซิกเล่าให้ฟังว่าช่วงก่อนสงครามมีแต่คนพูดติดตลกว่าแมลงสาบเนี่ยจะรอดชีวิตจากระเบิดนิวเคลียร์แต่แท้จริงแล้วเนี่ยพวกมันไม่เพียงแค่รอดมันยังวิวัฒนาการด้วยการขยายทรวงอกเพื่อปัดป้องการโจมตีมีหนวดที่ยาวขึ้นเพื่อไว้ใช้ล่าเป็นฝูงมีฟันเป็นซี่คมไว้ฉีกเหยื่อขนาดใหญ่เช่นมนุษย์อย่างคุณและเตือนเธอว่าไม่ควรจุดไฟตอนกลางคืนครับซึ่งในตอนนั้นเองก็ทำให้เรา get ว่าเจ้าตัวเนี่ยที่เจ้าซีมันวิ่งไปจัดการและก็คาบกลับมาด้วยเนี่ยมันก็คือแมลงสาบกลายพันธุ์นั่นเองครับลูซี่เนี่ยปล่อยเบอร์เรื่องแมลงสาบแล้วก็เล่าธุระของเธอแทนทันทีว่าตอนนี้เธอกำลังตามหาพ่อซึ่งถูกผู้หญิงที่ชื่อโมเดเวอร์ลักพาตัวมาครับและวิลซิกก็เลยปล่อยเบลอเรื่องพ่อของเธอบ้างและพยายามเกลี้ยกล่อมให้ลูซี่กลับบ้านครับเพราะว่าผู้อาศัยในวอลเนี่ยสำหรับคนวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นพวกใกล้สูญพันธุ์ครับวอลเป็นโลกแห่งกฎระเบียบครับแต่สำหรับที่นี่มันแตกต่างโดยสิ้นเชิงซึ่งเขาไม่คิดว่าลูซี่จะเอาตัวรอดได้แต่ลูซี่เธอก็ปฏิเสธไม่ยอมกลับครับถ้าไม่มีพ่อวิลซิกเลยเตือนให้เธอปรับตัวซะหากดื้ออยู่ที่นี่และจะทิ้งท้ายว่าถ้าเธอยังมีเป้าหมายเดิมอยู่อีกไหมถ้าได้กลายพันธุ์เป็นสัตว์ประเภทอื่นไปแล้วเพราะว่าด้านบนมีปริมาณกัมมันตรังสีสูงมากครับจนทำให้สิ่งมีชีวิตเกิดการกลายพันธุ์ไปแล้วจำนวนมากนั่นเองพูดจบครับวิลซิกก็พาซีเดินจากไป ทางด้านแม็กซิมัสที่นั่งฮอมากับไททัสนะครับเพื่อมาทำหน้าที่เป็นเด็กรับใช้ให้เขาในการทำภารกิจค้นหาตัววิลซิกครับแล้วก็ซีนะฮะตามคำสั่งของสำนักบุญสูงสุดในเครือจักรภพนะครับแต่ในการพูดคุยกันระหว่างการเดินทางครับก็จะดูเต็มไปด้วยไม่ดีสักเท่าไหร่ฮะเพราะว่าไททัสเป็นพวกขี้หงุดหงิดขี้โมโหแล้วก็เหยียดนะฮะแล้วก็เอาแต่ใจด้วยแม็กซิมัสคุยด้วยก็ไม่คุยตอบทั้งยังปาของใส่เขาอีกด้วย ให้เขาขัด แผ่นรองใต้กระปูอะไรประมาณนั้นนะครับ เมื่อฮอบินผ่านเขาที่หมอกหนามากนะครับมายังพื้นดินไร้หมอกควันไททัสก็สั่งให้นักบินปล่อยเขาลงที่นั่นเนื่องจากมันเบื่อครับแม็กซิมัสก็รีบแย้งทันทีว่าพอตามภารกิจแล้วจะต้องไปตามหาเป้าหมายที่เมืองฟิลลี่แต่มันอยู่ห่างจากที่นี่อีกเป็นไมล์เลยทีเดียวไททัสไม่พูดพร่ำทำเพลงครับจับกระเป๋าใส่ของโยนลงไปข้างล่างแล้วก็จับแม็กซิมัสอุ้มตามลงไปทันทีครับจากนั้นก็เดินลิ้ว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 นำหน้าโดยที่ไม่หันกลับมามองเด็กรับใช้ของเขาเลยแม้แต่นิดเดียวครับแม็กซิมัสที่หัวกระแทกชุดเกราะจนได้แผลครับก็รีบหอบหิ้วกระเป๋าเดินตามไททัสไปอย่างรวดเร็วแต่ก็ไม่มีเวลาทำแผลนะครับไม่มีเวลาเจ็บแผลด้วยทางด้านวิลซิกหลังจากที่แยกกับลูซี่นะฮะเขาก็พาเจ้าซีเดินลัดเลาะเข้าป่ามานะครับแล้วก็มานั่งพักเหนื่อยอยู่หน้าโพรงแห่งหนึ่งซึ่งดูคล้ายกับเขาสูงชันที่ดูจะเป็นถูกเจาะเป็นโพรงซะมากกว่านะฮะแถมยังมีหลายโพรงอีกด้วยครับวิลซิกเตรียมอาหารกระป๋องไว้ให้ซีครับแต่เจ้าซีกลับพบสิ่งผิดปกติในถ้ำซะก่อนมันจึงรีบวิ่งไปดูครับและกลับออกมาพร้อมคาบชิ้นส่วนมนุษย์มาด้วยวิลซิกเห็นมือคนถูกตัดเป็นชิ้นก็ช็อกตกใจจนตาค้างไปเลยแล้วก็ตามด้วย after shock ทันทีครับเมื่อเห็นโครงกระดูกมนุษย์ที่ถูกแยกชิ้นส่วนกองอยู่ตามพื้นเกลื่อนไปหมดและทันใดนั้นเองก็มีเสียงคำรามออกมาจากในโพรงครับ ทางด้าน2ผู้กล้าจากพาราดอนภาพนะฮะก็เดินทางมาเรื่อยๆจนถึงโพรงที่วิลซิกเคยมานั่งพักนะครับแม็กซิมัสพบร่องรอยของเสื้อเชิ้ตและอาหารสุนัขนะฮะจึงรู้ว่าเป้าหมายกับหมาของเขาเนี่ยจะต้องอยู่ที่นี่ทันใดนั้นเองครับก็พบเสียงคำรามดังขึ้นกึกก้องจากในโพรงครับไททัสสบถคำด่าออกมาทันทีครับในขณะที่แม็กซิมัสได้หันไปเจอกับซากโครงกระดูกมนุษย์นะฮะที่ถูกชำแหละออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยกระจายอยู่เต็มพื้นไปหมดไททัสเดินนำหน้าเข้าไปในโพรงครับแล้วก็พบว่าประตูโพรงทุกโพรงเนี่ยล้วนเชื่อมต่อกันมีถังบรรจุสารบางอย่างแล้วก็มีสปอตไลท์อยู่ในนั้นด้วยไททัสเนี่ยสั่งให้แม็กซิมัสเข้าไปดูเป้าหมายข้างในครับแม็กซิมัสก็เอียงวะทันทีครับเพราะว่าเขาไม่มีชุดเกราะเลยแต่ว่าในนั้นเนี่ยมีกองถังสารกัมมันตภาพรังสีอยู่ในนั้นเพียบเลยนะฮะแต่ว่าไททัสก็ยังยืนยันคำสั่งเดิมครับแม็กซิมัสจึงจำใจเดินเข้าไปดูข้างในอย่างกล้าๆกลัวๆครับแต่ก็ไม่เจออะไรทั้งนั้นแต่จู่ๆเจ้าหมียักษ์เหยาเกวยนะครับนะฮะก็โผล่มาทางด้านหลังของไททัสมันจู่โจมและขย้ำฟาดกรงเล็บใส่เขาทันทีนะครับไททัสจึงยิงสวนในระยะเผาขนแต่มันก็ล้มไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นหมียักษ์กลายพันธุ์จึงมีขนาดตัวใหญ่ถึกแล้วก็มีแรงเยอะกว่าปกติมันกัดกระชากและใช้อุ้งมือฟาดไปที่ชุดเกราะของเขาอย่างแรงจนปืนหลุดกระเด็นครับไททัสเลยฟาดหมีด้วยมือเปล่าแทนครับจากนั้นก็ชกสวนเข้าที่หน้าจนมันเซถอยไปข้างหลังครับมันแผดร้องเสียงอย่างบ้าคลั่งไททัสสบถคำด่ารัวๆแบบเชี่ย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 แล้วก็วิ่งหนีออกไปข้างนอกอย่างรวดเร็วครับในขณะที่แม็กซิมัสยืนตะลึงกับเหตุการณ์ตรงหน้าแล้วก็ไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงดีครับจะช่วยยิงแต่ก็ไม่กล้าเหนี่ยวไกลเพราะว่ากลัวมันเปลี่ยนเป้าหมายมาขย่ำเขาแทนครับหมีกลายพันธุ์วิ่งตามไททัสมาติดๆแล้วก็ตะปบขาของเขาจนล้มลงไททัสจึงถูกมันขย่ำคอไม่หยุดครับได้แต่ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือแม็กซิมัสก็ยังคงยืนดูด้วยความหวาดกลัวแล้วก็ไม่กล้ายิงอยู่ดีครับไททัสตะโกนเสียงดังให้เขายิงเลยครับแม็กซิมัสจึงยิงออกไปนัดหนึ่งครับกระสุนแสกหน้าผากหมีตายคาที่เลยไททัสสั่งให้แม็กซิมัสเข้าไปช่วยประคองเขาลุกขึ้นแล้วก็ช่วยถอดหมวกออกนะฮะสภาพเขาดูยับเยินมากเลยทีเดียวเพราะว่านอกจากจะมีเลือดไหลย้อยเนื่องจากคิ้วแตกเนี่ยเขายังโดนหมีอัดจนช้ำในอีกด้วยไททัสสบถคำด่าแม็กซิมัสที่หายไปตอนหน้าสิ่วหน้าขวานจนเขาเกือบไม่รอดแล้วก็ด่าลากยาวไปตั้งแต่แดนร้างที่โคตรห่วยแตกพวกนักบุญงี่เง่าส่งเขาไปทำภารกิจห่วยแตกกับพวกเศษเดนซึ่งก็คือแม็กซิมัสนั่นเอง พูดไปก็เริ่มมีอาการกระอักเลือดครับจึงสั่งให้แม็กซิมัสไปหยิบยาภูมิกระตุ้นนะฮะหรือว่าสติมพักนั่นเองแต่แม็กซิมัสนะฮะที่โดนด่ายับจนหมดศรัทธาในตัวไททัสก็ยืนเท้าเอวมองเขาด้วยความขุ่นเคืองนะฮะแต่สุดท้ายก็หยิบยาออกมาให้ครับแต่แล้วไททัสก็ไม่ยอมจบครับยังคงด่าแม็กซิมัสต่อทั้งยังโทษทุกอย่างที่เกิดขึ้นว่าเป็นความผิดเขานะครับแถมยังขู่จะลงโทษเขาด้วยจากนั้นก็จิกด่าเขาด้วยคำหยาบคายไม่หยุดในตอนนั้นไททัสเริ่มหายใจไม่ออกครับจึงสั่งให้แม็กซิมัสไปเอายาภูมิกระตุ้นมาให้แม็กซิมัสนึกถึงภาพอัศวินที่ปรากฏตัวมาช่วยเขาไว้ในตอนเด็กซึ่งมันก็ต่างจากพฤติกรรมของไททัสลิบลับและรู้สึกว่าไททัสไม่คู่ควรจะใส่ชุดเกราะอัศวินเขาเลยเลือกที่จะไม่ส่งยาให้และนั่งดูไททัสตายไททัสก็เลยขู่แม็กซิมัสว่าพวกพาราดอนจะต้องฆ่าเขาแน่แต่แม็กซิมัสไม่คิดว่าอย่างนั้นครับถ้าเขาเอาเป้าหมายกลับไปได้ แล้วก็ตัดภาพไปที่ชายคนหนึ่งครับที่สวมเสื้อเก่าๆไม่ใส่กางเกงใช้ผ้าพันส่วนล่างเอาไว้ครับกำลังซ่อมเครื่องกรองน้ำอยู่ซ่อมไปก็ด่าไปครับลูซี่ก็เดินเข้ามาทักทายครับแล้วก็ชี้ปืนพร้อมกับทักทายไปด้วยนะฮะชายคนนั้นเลยออกตัวอย่างงงๆว่าฉันไม่มีเงินหรอกนะแล้วก็ไม่มีอาวุธด้วยลูซี่เลยลดปืนลงครับแล้วบอกว่าเธอต้องการจะมาถามทางเฉยๆแต่พอได้คุยกันและรู้ว่าเขากำลังซ่อมที่กรองน้ำครับแต่ไม่ว่าจะใส่ทรายไปเท่าไหร่ก็ได้แต่ทรายกลับมาลูซี่เลยถามเขาซื่อๆว่าได้ใส่น้ำลงในที่กรองน้ำหรือยังชายคนนั้นเงิบไปเลยครับเพราะว่าแถวนี้มันมีแต่ทรายและความแห้งแล้งจะไปเอาน้ำจากไหนเลยถามลูซี่กลับว่าเธอมีน้ำเหรอลูซี่ได้ส่งกระบอกน้ำที่พกมาด้วยเพื่อให้เขาจิบนิดนึงชายคนนั้นรีบไปกระดกจนมือสั่นไปหมดครับแล้วก็ส่งกระบอกน้ำเปล่าๆให้เธอได้รอยยิ้มครับแล้วก็คำขอบคุณทำเอาลูซี่เงิบไปเลยทีนี้ลูซี่เนี่ยเธอได้ถามเขาว่าได้เห็นกลุ่มคนเดินผ่านไปพร้อมกับนักโทษบ้างไหมแต่ชายคนนั้นเนี่ยได้ปฏิเสธว่าไม่มีและจากการคุยกันก็ทำให้ลูซี่รู้ว่ามีเมืองอยู่ที่หุบเขาที่ชื่อเมืองฟิลลี่ซึ่งก็เป็นที่ที่อันตรายครับแถมครอบครัวและก็ญาติพี่น้องของชายคนนั้นเนี่ยยังถูกฆ่าที่นั่นอีกด้วยแม้จะลังเลครับแต่สุดท้ายเธอก็เลือกที่จะไปที่ฟิลลี่เพื่อตามหาพ่อ กลับมาทางด้านแม็กซิมัสและก็อัศวินของเขานะครับในตอนที่ได้กลายเป็นปุ๋ยนอนคุยกับรากมะม่วงไปเรียบร้อยแล้วนะครับแม็กซิมัสก็ได้ยืนมองชุดเกราะด้วยแววตาลังเลอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะตัดสินใจสวมมันเข้าไปครับเพราะว่าได้เปลี่ยนใส่ชุดยูนิฟอร์มอัศวินเอาไว้แล้วและในทันทีที่ระบบ running ครับเขาก็ยิ้มอย่างตื่นเต้นเพราะว่าการได้เป็นหนึ่งในอัศวินคือความฝันของเขาแม้ว่าตอนนี้จะทำได้แค่การปลอมเป็นอัศวินไททัสก็ตามเมื่อลองขับแขนก็รู้สึกฮึกเหิมนะจนทดลองวิ่งอย่างกระดี้กระด้าสุดๆจากนั้นก็มายืนหัวเราะเสียงดังและทำท่าออกหมัดต่อสู้แม็กซิมัสนะฮะได้ลองควบคุมชุดเกราะได้สำเร็จครับจึงได้ลอง test ความสามารถของ T60 ด้วยการขว้างอิฐครับซึ่งมันก็ลอยไปข้างหน้าจนลับตาเลยทีเดียวครับยิ่งทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นแม็กซิมัสครับลองเตะเศษหินไปใส่สิ่งปลูกสร้างที่เหลือแต่ซากครับมันก็ร่วงหล่นลงมานะฮะแบบโอ้โหพังทลายขนาดใหญ่เกินคาดและทันใดนั้นก็มีเสียงคนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดครับแม็กซิมัสจึงเดินตามเสียงไปดูเพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้คนคนนั้นร้องครับก็พบกับชายชุดดำคนหนึ่งนะฮะกำลังถูกคู่อริซ้อมครับชายชุดดำร้องตะโกนว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยหยุดทำร้ายฉันเถอะนะแต่ดูนอกจากคู่อริจะไม่ยอมหยุดนะยังประกาศว่าฉันจะฆ่าแกให้ตายเลยอะไรประมาณนี้แม็กซิมัสจึงเดินดิ่งเข้าไปกระชากศีรษะชายคู่อริทันทีครับและสั่งให้เขาปล่อยมือซึ่งชายคนนั้นก็ทำตามแต่โดยดีครับแม็กซิมัสยิ้มอย่างดีใจที่ได้ช่วยเหลือผู้คนตามที่ฝันไว้ชายชุดดำหัวเราะระร่วนใจอย่างชอบอกชอบใจครับเขากล่าวขอบคุณแม็กซิมัสนะฮะหลังจากนั้นก็หยิบกระเป๋าและเดินจากไป จากนั้นครับเมื่อชายชุดดำไปแล้วครับแม็กซิมัสก็ปล่อยมือชายคู่อริขอร้องให้แม็กซิมัสไว้ชีวิตครับแล้วก็บอกเขาว่าไอ้นั่นมันตุ๋ยไก่ฉันน่ะแม็กซิมัสถึงกับหน้าชาเลยครับด้วยความรู้สึกผิดที่ลงมือไปก่อนโดยไม่ถามไถ่ให้ได้ความ แต่เขาก็ปล่อยผ่านฮะแล้วก็มุ่งหน้าทำภารกิจต่อทันที และคราวนี้เขาเลือกที่จะเปิด jetpack ครับบินไปที่เมืองแทนการเดิน และทางลูซี่ที่มุ่งหน้าผ่านเขาเวิ้งว้างเข้ามาในเมืองฟิลลี่นะครับซึ่งในที่นั่นก็มีต้นไม้เขียวชอุ่ม แต่ผู้คนเนี่ยดูเฉยเมยแล้วก็ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่นะฮะจำนวนผู้คนที่อยู่ที่นั่นค่อนข้างหนาแน่นทีเดียวครับ เมื่อเดินเข้าไปข้างในโซนที่เป็นตลาดก็มีคนเสนอขายของให้เธอตลอดทางเลยครับ ลูซี่ไปหยุดอยู่ตรงหน้าร้านขายเนื้ออีกัวน่าครับแล้วก็กางรูปพ่อของเธอให้เขาดูเพื่อถามข่าวด้วยว่าไม่ซื้ออะไรเลยครับชายคนนั้นก็เลยเลิกสนใจเธอไปเลยทันทีเช่นกันลูซี่เลือกที่จะเดินสำรวจต่อไปเรื่อยๆครับที่นั่นไม่มีอะไรพิเศษเหมือนกับวอ33เลย มีผู้คนตีกันที่จู่ๆก็ถูกทำร้าย แล้วก็เธอยังเห็นวัวกลายพันธุ์ที่มี2หัวในตัวเดียวด้วย และเธอก็พบปิ๊บบอยครับถูกแขวนอยู่ในร้านนั้นหนึ่งและเมื่อเดินเข้าไปในร้านก็พบว่านอกจากปิ๊บบอยแล้วเนี่ยยังมี figure วอลบอยนะครับแล้วก็อุปกรณ์จากวอลเทคเนี่ยวางขายอยู่ในร้านในจำนวนมากลูซี่จึงรู้ทันทีว่าร้านนี้รับซื้อของโจรมาวางจำหน่าย และลูซี่ก็เดินเข้าไปทักทายยายเจ้าของร้านและประกาศสิทธิ์ว่าอุปกรณ์ที่มาจากวอลทั้งหมดล้วนเป็นของวอลเทคซึ่งแสดงว่ายายเจ้าของร้านได้ทำธุรกิจกับอาชญากรนั่นเอง จากนั้นเธอก็ถามหาอาชญากรที่ชื่อว่าโมเดเวอร์ทันที ยายเจ้าของร้านมองที่อย่างประหลาดใจครับที่เห็นคนในวอลตัวเป็นๆขึ้นมาอยู่ที่นี่ ก่อนที่จะเอ่ยว่าพวกเรานึกว่าปลากระป๋องอย่างเธอสูญพันธุ์ไปหมดแล้วนะฮะ แล้วก็จะบอกว่ารู้จักโมเดเวอร์ครับ และใครๆก็รู้จักโมเดเวอร์ด้วยกันทั้งนั้น และได้สั่งให้ลูซี่รีบไปจากที่นั่น ลูซี่เลยเล่าเรื่องที่พ่อของเธอถูกจับตัวไปนะฮะ แต่ยังเล่าไม่จบยายเจ้าของร้านก็พูดแทรกขึ้นมาซะก่อนว่าลูซี่เนี่ยจะเจอเรื่องที่แย่กว่านั้นเยอะถ้ายังอยู่แถวนี้ต่อ และลูซี่ก็พูดกับยายเจ้าของร้านอย่างเข้าใจหัวอกเรื่องยายเจ้าของร้านต้องลำบากไหนจะผู้คนฆ่าฟันกันไหนจะพื้นดินที่ปนเปื้อน แต่ภารกิจของวอลเนี่ยก็ล้วนเป็นสิ่งสำคัญของทุกคนนะครับ เพราะว่าผู้คนในวอลจะมาช่วยกอบกู้อเมริกา ยายเจ้าของร้านเลยช่วยเป่าขมับให้ลูซี่หัวโล่งตาสว่างขึ้น ว่าวอลเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรไปมากกว่าหลุมหลบภัยใต้ดินที่พวกคนรวยใช้ซ่อนตัวขณะที่ทั้งโลกไหม้เป็นจุณ แล้วก็ย้อนถามเธอว่าจะมากอบกู้อเมริกากันชาติไหน ลูซี่ก็กระอึกกระอักครับเพราะว่าตัวเองก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เหมือนกัน เลยพูดถึงปณิธานวอลที่มักจะพากันท่องอยู่เป็นประจำแทน ยายเจ้าของร้านจึงควักปืนยาวมาวางบนโต๊ะครับ ยกนิ้วกลางให้เธอทั้งสองข้าง แล้วก็บอกเธอว่ารู้ไหมว่าคนที่นี่พูดถึงวอลว่าไง ช่างหัววอลลูซี่จึงต้องจำใจเดินออกมาครับ และในตอนนั้นเองเธอก็ได้เจอกับวิลซิกแล้วก็หมาของเขาอีกครั้ง มันวิ่งเข้าไปในร้านแล้วก็ตรงเข้าไปกินอาหารในนั้นทันทีครับวิลซิกเห็นเธอยังเพ่นพ่านอยู่ในที่ที่อันตรายก็เตือนให้เธอกลับบ้านอีกครั้งครับลูซี่น้ำตาริ้นทันทีครับเพราะว่าใครๆก็บอกเธอแบบนี้กันหมด แต่ไม่มีใครเข้าใจสถานการณ์ของเธอเลยวิลซิกมองหน้าเธอและพูดถึงข้อมูลต่างๆในวอล33 ผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีรวมถึงค่านิยมที่เธอได้รับการปลูกฝังครับให้เธอภาคภูมิใจในการทำสิ่งที่ถูก และเขาก็รู้เยอะมากพอที่จะบอกเธอได้ว่าเธอต้องกลับบ้านลูซี่สงสัยขึ้นมาทันทีครับว่าวิลซิกเนี่ยเป็นใคร รู้ได้ยังไงว่าเธอมาจากวอล33 และทำไมถึงรู้เรื่องในวอลเยอะขนาดนี้ เอาจริงๆในเรื่องวอล33ผมว่ามันมองง่ายมากนะ แค่ลูซี่หันหลังแม่งก็เห็นตัวเลขแล้วอะแต่ทว่านะฮะยายเจ้าของร้านก็ได้เดินออกมาตามวิลซิกให้เข้าไปข้างในซะก่อนครับ แล้วก็ไล่ลูซี่ไปนะฮะ ทันใดนั้นนะจู่ๆก็มีชายคนหนึ่งตะโกนเรียกวิลซิกทุกคนแถวนั้นต่างรีบเผ่นและสลายตัวกันอย่างว่องครับ เพราะว่าคนคนนั้นก็คือกูเปอร์ฮาวเวิร์ดนั่นเองครับกลูนที่โดนพิษจากระเบิดนิวเคลียร์นะแล้วรอดมาได้มีสภาพร่างกายคล้ายซอมบี้ครับแต่อึดถึกทนกว่ามากครับเขาตะโกนลั่นซอยเลยครับว่าเมื่อคืนนี้มีตัวแทนส่งค่าหัวไปให้ทั้งหมด 6 ที่ โดยให้ราคาสูงสำหรับค่าหัวชายคนนั้น พร้อมกับชี้ไปที่วิลซิก เจ้าของร้านนะฮะที่เป็นยายก็เลยพูดเสียงดังทันทีว่าเธอถูกจ้างด้วยฝามหาศาลเพื่อส่งวิลซิกออกจากเมืองฟิลลี่ไปอย่างปลอดภัย แต่พอพูดจบวิลซิกก็ถูกกูเปอร์นะยิงเขาที่ขาซ้ายขาดทันทีครับ โอ้โห กระสุนอะไรกันเนี่ย ทุกคนวิ่งหนีกันอย่างแตกตื่นเตลิดเปิดเปิงนะ โดยเฉพาะยายเจ้าของร้านที่รีบหลบก่อนใครเพื่อนเลยครับ วิลซิกร้องด้วยความเจ็บปวดครับ ลูซี่ยืนตกตะลึงอยู่ข้างๆ คราวนี้ยายเจ้าของร้านจึงประกาศจะให้ฝาขวด1,000 ฝา แก่ใครก็ตามที่ฆ่ามันได้ ซึ่งถ้าเธอฆ่าได้ก่อนทุกคนก็อดครับ ซึ่งการใช้ฝาขวดแทนการแลกเปลี่ยนเนี่ยเป็นเพราะว่าเทคโนโลยีการผลิตฝาขวด และก็การพ่นเพ่นสีเนี่ยได้ถูกทำลายไปหมดแล้ว ในช่วงสงครามนิวเคลียร์ครับทำให้ฝาขวดไม่สามารถปลอมแปลงหรือทำขึ้นใหม่ได้ จึงเหมาะที่จะใช้ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนมากที่สุด และฝานูคาโคล่าเนี่ยนะสามารถที่จะใช้ในพวกเทคโนโลยียุคใหม่ที่นูคาโคล่าเป็นคนทำขึ้นมาได้นะและมีการกระจายอยู่ทั่วโลกนะครับ นับเป็นแรงจูงใจที่ได้ผลดีครับ มีหลายคนเริ่มล่าค่าหัวกูเปอร์จากทุกทิศทางครับ แต่ว่าทุกคนเล็งปืนใส่กูเปอร์เนี่ยก็ต่างถูกเขากำจัดทิ้งทั้งหมดเลยครับ แม้ว่ากูเปอร์จะพลาดท่าถูกยิงก็ไม่ได้สร้างความเจ็บปวดอะไรเขาเลยครับ กูเปอร์ได้ไปนั่งหลบอยู่ข้างๆกับนักล่าค่าหัวคนหนึ่งที่ถูกยิงและซ่อนตัวอยู่ แล้วก็กินมะเขือเทศราชินีไปด้วยทำเอาชายคนนั้นหวาดผวาและกลัวจนตัวสั่น ด้วยความเกลียนครับกูเปอร์นั่งหลบใต้โต๊ะพร้อมกับกินมะเขือเทศราชินีไปด้วยแล้วก็พูดคุยกับชายนักล่าค่าหัวที่หลบอยู่อย่างเป็นมิตรครับ โดยไม่ทำอันตรายชายคนนั้นเพราะว่าเขาได้ตายไปแล้วนั่นเองเพราะว่าเขามีรูอยู่ที่คอนะฮะสักพักชายคนนั้นก็ล้มลงเสียชีวิตลูซี่ใช้โอกาสตอนทุกคนกำลังชุลมุนวิ่งเข้ามาในร้านแล้วก็เปิดดูสมุดโน้ตเพื่อค้นหาข้อมูลที่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อการตามหาพ่อของเธอ ในขณะที่กูเปอร์นะฮะนั่งกินมะเขือเทศจนพอใจ ก็จัดการระเบิดทุกคนที่นั่นจนเกลี้ยงครับยายเจ้าของร้านลอบยิงกูเปอร์หลายนัดครับซึ่งก็ยิงแม่นแม่นครับโดนหัวใจทุกดอกเลย แต่มันก็ไม่ได้ระคายผิวกูเปอร์เลยแม้แต่น้อยครับมีหนำซ้ำยายเจ้าของร้านยังถูกกูเปอร์ยิงสวนเข้าที่เข่าจนนอนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดอีกด้วย กูเปอร์ครับควักฝาขวดออกมาโยนลงพื้นครับแล้วก็บอกว่านี่ค่ามะเขือเทศ แล้วก็เดินตรงมาหาวิลซิกทันทีครับซีก็จึงกระโยนเข้ามาขย้ำกูเปอร์นะครับแล้วก็กัดกระชากจนเขาล้มหงายหลังครับแต่แล้วกูเปอร์ก็ดึงมีดขึ้นมาแทงซีจนแน่นิ่งไปต่อหน้าต่อตาวิลซิกเขารู้สึกช็อกสะเทือนใจครับเพราะว่าซีเป็นสุนัขที่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่คลอด แล้วก็เขาผูกพันกับมันมากครับทางด้านลูซี่ก็ยังเปิดหาข้อมูลอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงวิลซิกร้องขอความช่วยเหลือ ดังมาจากหน้าร้านครับทำให้เธอต้องเลือกระหว่างจะหาข้อมูลต่อ หรือไปช่วยคนก่อนดี แต่แล้วฮะเธอก็ไปเจอกับฟิกเกอร์วอลบอยตรงหน้าถ้าไม่นึกถึงสิ่งที่ถูกปลูกฝังไว้แต่ยังเด็กนะฮะนั่นก็คือคุณธรรมลูซี่เดินออกมาหน้าร้านแล้วก็ร้องขอให้กูเปอร์ในปล่อยวิลซิกไปซะและประกาศเจตนารมณ์ที่เธอต้องการแทรกแซงการต่อสู้ครั้งนี้นะฮะและในบรรดา 2 คนระหว่างกูเปอร์และก็วิลซิกเนี่ยคูเปอร์ดูจะเป็นภัยคุกคามหลัก ซึ่งในทุกคนในเมืองเนี่ยก็เห็นด้วยที่เธอจะใช้ความรุนแรงนะฮะเว้นแต่กูเปอร์จะยอมแพ้แต่โดยดียายเจ้าของร้านมองหน้าลูซี่คล้ายกับอยู่ในอาการช็อก culture นะฮะอาการช็อกทางวัฒนธรรม แต่ยายก็สบถด่าชาววอลไปด้วย เพราะมีแนวคิดแบบทุ่งลาเวนเดอร์ แล้วก็มีพิธีรีตองที่ต้องพิรีพิไรไม่ถูกใจยายเอาซะเลยนะฮะทว่ากูเปอร์ก็กลับยิ้มแล้วก็มองเธออย่างภาคภูมิใจในอุดมคติอันแรงกล้าครับ แล้วก็เดินปรี่เข้ามาหาเธอทันทีครับ ลูซี่ยิงกระสุนยาสลบปักเข้าไปที่กลางหัวใจ แต่เขาก็หยิบมันออกมาอย่างชิวๆพร้อมพูดเยาะเย้ยตามสไตล์คนเกรียนๆก่อนจะปาทิ้งครับ แล้วก็เล็งปืนใส่ลูซี่ครับเพื่อเตรียมส่งเธอกลับไปอยู่ใต้ดินอีกครั้งครับในสภาพเหลือแต่กายหยาบอะไรประมาณนี้ แต่ทันใดนั้นครับแม็กซิมัสในชุดเกราะ T60 ครับก็มาถึงเหตุการณ์พอดีครับแม็กซิมัสที่เพิ่งเคยออกมาสู่โลกกว้างไม่ต่างจากลูซี่ครับแถมยังมีอุดมการณ์กู้โลกเหมือนกัน จึงแนะนำตัวเองในชื่อชั้นอัศวินไททัส และแนะนำสังกัดมาว่ามาจากภราดรแห่งเหล็กกล้าหรือ Brotherhood of Steel นะครับจากนั้นก็สั่งให้กูคูเปอร์เนี่ยยอมจำนนซะไม่งั้นก็ตาย ลูซี่มีสีหน้าตื่นเต้นดีใจขึ้นมาทันทีครับคล้ายกับเจอคู่ twin flame ไม่ก็ปานนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ากูเปอร์เนี่ยไม่คิดจะสนใจคำขู่ของแม็กซิมัสอยู่แล้วครับ ก็เลยเตรียมเหนี่ยวกระสุนส่งน้องลูซี่กลับบ้านเก่าแม็กซิมัสวิ่งเอาตัวเข้ามาบังกระสุนแล้วก็คว้าตัวลูซี่กระโจนหลบเข้าไปในร้านครับ แต่ด้วยขนาดและน้ำหนักเกราะน่าทำให้ข้าวของและผนังร้านเลยถูกทำลายลงในพริบตาทันที คูเปอร์นะครับเปลี่ยนกระสุนล็อตใหม่สำเร็จครับก็กราดยิงเข้ามาในร้านไม่ยั้งครับแต่ก็โดนชุดเกราะบังเอาไว้ครับแม็กซิมัสเปิดหน้ากากออกและบอกลูซี่ว่าเขาถูกส่งมาให้ตามหาวิลซิกจึงอยากให้เธอช่วยพาวิลซิกเข้ามาข้างในและดูเขาว่าจนกว่าตัวเองจะจัดการคูเปอร์เสร็จครับลูซี่ก็รับปากครับแม็กซิมัสจึงหันกลับไปยิงสวนคูเปอร์แต่ก็ไม่ได้ผลครับเขาเลยชกไปที่ร่างของคูเปอร์เต็มเหนียวครับจนลอยกระเด็นไปติดอยู่บนชั้น 2 ของบ้านแถวนั้นครับในขณะที่ลูซี่และยายเจ้าของร้านช่วยกันประคองวิลซิกเข้าไปข้างในฮะแม็กซิมัสก็เดินตรงลิ่วเข้าไปหาคูเปอร์ นอกจากเจ้าตัวจะไม่หนีแล้วเนี่ยยังยืนหัวเราะและพูดเยาะเย้ยพร้อมกับท้าทายแม็กซิมัสอีกด้วย เพราะว่าชุดเหล็กที่หนักสุดติ่งของเขาเนี่ยมันยากต่อการขึ้นบันไดนั่นเอง พูดจบเนี่ยก็รัวกระสุนใส่แม็กซิมัสแบบบุฟเฟ่ทันทีเลยนะฮะ ยายเจ้าของร้านประคองวิลซิกเข้ามาด้านหลังแล้วก็สั่งให้บาฟนะฮะเป็นยายอีกคนหนึ่งที่น่าจะเป็นญาติแกนะฮะไปหาเท้าให้หน่อย ในขณะที่ทั้งสองยายกำลังวุ่นกันอยู่นั่นเองลูซี่ก็ยังคงโฟกัสอยู่กับแม็กซิมัสของเธอ โดยที่ไม่ได้สนใจใดๆ อะไรรอบข้างเลยนะฮะ เมื่อยายเจ้าของร้านที่ได้เท้าที่ต้องการนะก็หยิบขาโลหะที่มีฟังก์ชันบดเหลาอยู่ข้างในออกมา สวมเข้าไปที่ขาวิลซิกครับเนื้อเยื่ออันรุ่งริ่งก็ถูกบดละเอียดเลยครับและเนื้อเยื่อขาก็ถูกเหลาทันที เพื่อปรับความยาวกับขาเนี่ยให้เท่ากันทั้งสองข้าง แต่งานนี้ครับปราศจากยาชา 100%ครับวิลซิกจึงแผดเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส ตอนที่ผมดูเนี่ยผมนั่งกินข้าวอยู่เนี่ยผมบอกตรง ซึ่งแม้แต่ลูซี่เนี่ยก็ยังทำหน้าขยาดเลยครับ แล้วก็มองตาค้างอย่างสยองโอ้โห รับไม่ได้ จากนั้นคุณยายเจ้าของร้านครับก็นำก้อนโลหะอีกชิ้นที่ดูคล้ายกับเท้า มาสวมต่อขาโลหะอันเป็นที่เสร็จเรียบร้อยครับ โอ้โห เหมือนขาหุ่นยนต์ในการ์ตูนวอลเลยนะฮะ เมื่อวิลซิกถามหาคนที่ไว้ใจได้ในเมืองครับยายเจ้าของร้านก็อึกอักตอบไม่ได้ครับ เพราะว่าแถวนี้ไม่มีใครไว้ใจได้อยู่แล้วครับ เธอก็หันไปเรียกลูซี่ครับและสั่งให้เธอพาวิลซิกไปให้ลูกค้าของเธอนะ แต่ลูซี่ปฏิเสธ เพราะว่าต้องการตามหาพ่อครับ และเธอคิดว่าวิลซิกในสภาพนี้ไม่น่าจะเดินไหว แต่เมื่อเธอรู้ว่าลูกค้าของยายเจ้าของร้านนั่นก็คือ ลีโมเดเวอร์ครับก็คิดหนักทันทีแม้จะได้เจอกับโมเดเวอร์นะฮะแต่การพาวิลซิกไปส่งให้เธอที่เป็นถึงอาชญากรถึงที่นะฮะเธอก็รับไม่ได้เหมือนกันยายเจ้าของร้านจึงโน้มน้าวลูซี่ว่าเธอไม่มีทางเข้าใกล้โมเดเวอร์ได้ถ้าไม่มีอะไรไปต่อรองซึ่งการพาวิลซิกไปส่งก็คือทางที่ดีที่สุดครับแต่ก็ยังคุยกันไม่จบครับเสียงระเบิดก็ดังขึ้นลูซี่เจอกับกลยุทธ์ hard sell ของยายที่ใช้เหตุผลเฉพาะหน้าบีบและเร่งให้เธอตัดสินใจครับเธอก็จำใจตอบตกลงยายเจ้าของร้านจึงเซตพิกัดที่เธอได้เจอกับโมเดเวอร์เอาไว้ให้ในปิ๊บบอยนะครับแล้วก็เปิดประตูหลังให้ทั้งคู่รีบหนีไปซึ่งในตอนนั้นแม็กซิมัสก็กำลังฟัดกับกูเปอร์แบบไม่มี dead air เลยครับไม่ว่าจะโยนกระแทกเตะต่อยยังไงกูเปอร์ก็ทนไม้ทนมือครับผมไม่บุบสลายสักทีเมื่อแม็กซิมัสเห็นว่าลูซี่พาวิลซิกหนีออกไปแล้วก็เตรียมลงมือจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเสิร์ฟร้อนให้คูเปอร์ถึงที่แต่ตอนเข้าไปเสิร์ฟครับได้ใช้ jetpack บินเข้าไปแล้วก็ลงจอดได้รุนแรงเกินไปจนเท้าดันติดอยู่ในพื้นไม้ครับแล้วก็เอาออกไม่ได้ซะด้วยนะฮะโอ้โหงานหยาบเข้าแม็กซิมัสเต็มๆคูเปอร์นะเดินมาหาตรงแม็กซิมัสครับแล้วก็มารยาทของเขาก็คือการพูดเยาะเย้ยให้เจ็บไปถึงไส้ติ่งซะก่อนนะฮะแม็กซิมัสเลยชกสวนไปทีหนึ่งแต่เพราะขาเขาติดครับคูเปอร์เลยหลบได้สบายครับแม็กซิมัสพยายามเหวี่ยงหมัดออกไปแต่ก็ชกลมตลอดครับคูเปอร์จึงดึงมีดออกมาแล้วก็เดินอ้อมไปด้านหลังครับเข้าไปตรงท่อที่คอของแม็กซิมัสครับแล้วก็ตัดครับผมนะฮะเกิดควันพวยพุ่งขึ้นทันทีแต่แล้วเขาก็ดึงขาออกได้สำเร็จครับแต่ชุดเกราะดันเสียศูนย์ไปเลยเสียงเตือนระบบของเขาเนี่ยดังขึ้นไม่หยุดแม็กซิมัสจึงรีบเปิดไอพ่นบินหนีขึ้นไปด้านบนครับแต่ก็ควบคุมไม่ได้ครับเพราะว่าเหมือนตัวท่อสายแรงดันที่ทำให้สามารถควบคุมชุดที่มีน้ำหนักเยอะได้เนี่ยมันโดนตัดออกไปแถมยังโดนกูเปอร์เหวี่ยงตะขอเกี่ยวใส่อย่างแม่นยำอีกด้วยทำให้เขาหนีไม่ได้แล้วก็บินชนสิ่งต่างๆไม่หยุดส่วนลูซี่ก็พาวิลซิกเดินหนีออกมาครับวิลซิกพยายามอดทนต่อความเจ็บใช้ไม้ค้ำพยุงตัวเดินครับทั้งที่ขาก็เลือดออกไม่หยุดระหว่างนั้นเองก็มีพ่อค้าขายยากำลังร้องตะโกนขายเซรุ่มเพื่อเพิ่มพลังและเซรุ่มเสริมพลังครับแต่เมื่อเห็นวิลซิกเดินกระเพกออกมาพร้อมเลือดชุ่มโชกที่เท้าก็เปลี่ยนสคริปต์มาร้องตะโกนขายเซรุ่มรักษาเท้าเซรุ่มระงับความเจ็บทันทีเมื่อเห็นว่าไม่ได้รับความสนใจก็เลยเปลี่ยนสคริปต์อีกครั้งครับขายเซรุ่มที่ทำให้เท้างอกขึ้นมาใหม่เรียกว่าตุ๋นกันหนักมากครับแต่เอาจริงๆครับแล้วก็พ่อค้าคนนี้เป็นคนเดียวกับชายชุดดำที่ตุ๋ยไก่ชาวบ้านที่แม็กซิมัสเคยช่วยไว้นั่นเองครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสกับชายคนนี้ไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่เกินขี้ปากเขาเลยนะฮะและแล้วแม็กซิมัสก็ได้ละลอยกระเด็นตกกระแทกพื้นครับที่หน้าส้วมแห่งหนึ่งซึ่งมีชาวบ้านกำลังยืนฉี่อยู่นั่นเองแต่เมื่อฉี่เสร็จก็เดินออกมาโดยไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ได้ชายตาแลแม็กซิมัสเลยแม้แต่น้อยครับทางด้านกูนคูเปอร์ครับเมื่อจัดการเขี่ยแม็กซิมัสพ้นทางแล้วนะครับก็เดินเข้ามาหาวิลซิกในร้านแล้วก็พบกับกองเลือดจำนวนมากบนพื้นครับมีร่องรอยการประกอบขาเทียมที่นั่นซึ่งก็แปลว่าวิลซิกได้หนีออกจากเมืองฟิลลี่ไปแล้วนั่นเองกูนคูเปอร์จึงตัดสินใจเดินออกมาดูอาการซีที่ถูกแทงนอนร้องหงิงหงิงอยู่หน้าร้านครับแล้วก็พาตัวเข้ามาข้างในจากนั้นก็ฉีดภูมิกระตุ้นให้เข็มหนึ่งครับเพื่อกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์ในร่างกายและทำให้หายจากอาการบาดเจ็บครับ ซีจึงหายเป็นปลิดทิ้งทันทีครับแต่กูลคูเปอร์เนี่ยไม่ได้ใจดีและไม่ได้มีการรักหมาแต่อย่างใดแต่เป็นเพราะเขาต้องการใช้มันดมกลิ่นเพื่อตามหาวิลซิกต่างหากครับแล้ว2สิ่งที่ไม่เข้ากันเลยอย่าง CX404 ที่คอยปกป้องวิลซิกด้วยความรักและความซื่อสัตย์กับกูลคูเปอร์ที่ต้องการล่าฆ่าหัวและกำจัดวิลซิกเพื่อรางวัลก็ได้ออกเดินทางเพื่อตามหาวิลซิกไปด้วยกันทั้งอย่างนั้นครับทางด้านฝั่งลูซี่ที่พาวิลซิกออกเดินทางมาจากเมืองได้สำเร็จนะครับก็พากันเดินผ่านดินแดนร้างที่เต็มไปด้วยความแห้งแล้งคล้ายทะเลทรายวิลซิกได้นั่งแวะพักหลบใต้เงาของซากสิ่งก่อสร้างที่นั่นลูซี่เช็คระยะทางจากปิ๊บบอยนะครับและพบว่ามันเหลือระยะทางอีก20 ไมล์เลยทีเดียวกว่าจะถึงที่หมายนะฮะจึงถามอาการที่เท้าของวิลซิกครับแต่ดูอาการเธอแล้วเนี่ยเหมือนต้องการกดดันให้เขารีบเดินต่อมากกว่าซึ่งสภาพเท้าของวิลซิกมันก็ตอบคำถามด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับมันชุ่มโชกไปด้วยเลือดแดงเถือกไปทั้งขาวิลซิกเองก็ยอมรับว่าเขาคงไปถึงที่หมายไม่ได้อย่างแน่นอนครับลูซี่พยายามพูดผลักดันให้วิลซิกพยายามข้ามแดนร้างนี้ไปให้ได้และเธอจะผ่านมันไปด้วยกันกับเขาแต่เมื่อเธอขอให้เขาสัญญาครับวิลซิกที่แทบจะเจียนตายก็ได้แต่นอนส่ายหน้าปฏิเสธและสารภาพว่าตัวเองเนี่ยเพิ่งจะกินไซยาไนด์เข้าไปครับแต่ลูซี่ก็รู้สึกงงครับและไม่เข้าใจเพราะว่าเธอไม่รู้จักว่าไซยาไนด์เนี่ยคืออะไรและวิลซิกจึงรีบแนะนำให้เธอรู้จักทันทีว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์จาก Vault-Tec Plan D ครับที่มีมนุษยธรรมที่สุดในที่ Vault-Tec เนี่ยสร้างขึ้นเพราะว่าพิษออกฤทธิ์เร็วไม่เจ็บแถมมีรสชาติคล้ายกับกล้วยครับแนะนำผลิตภัณฑ์ไปก็มือสั่นไปครับวิลซิกพูดทิ้งท้ายไว้ว่าจะมีคนมาตามล่าลูซี่ให้เธอเคลื่อนตัวให้ไวและย้ำเสมอว่าเธอสามารถเปลี่ยนอนาคตได้หากส่งตัวเขาให้โมเดเวอร์แต่ลูซี่ก็ยังไม่ get ว่าเธอจะเอาร่างของวิลซิกไปด้วยได้ยังไงนะฮะเจ้าตัวก็เลยแนะนำว่าให้เธอเอาไปแค่หัวก็พอว่าแล้วก็ควักมีดออกมาจากกระเป๋าตัวเองครับซึ่งมันก็ดูคล้ายมีดยาวอเนกประสงค์ที่มีเลื่อยในตัวครับแต่เมื่อเห็นอาการที่ลูซี่ดูลังเลก็ไม่กล้าตัดหัวของเขาแน่ๆจึงเตือนสติเธอว่านี่เป็นทางเดียวที่ลูซี่จะได้พ่อคืนครับและวิลซิกก็รู้ว่าลูซี่เนี่ยเชื่อถือได้เพราะว่าเธอคือผู้อาศัยในวอลแต่การที่ลูซี่เนี่ยจะใช้ชีวิตบนนี้เธอต้องทำตัวให้เหมือนผู้อาศัยข้างบนให้ได้พูดจบก็เรียกชื่อเธอด้วยแม็กเลนครับ
เข้าใจนะ คุณแมคเคลน
ลูซี่ตะลึงงงด้วยความสงสัยอีกครั้งว่าวิลซิกเนี่ยรู้จักสกุลเธอด้วยครับและในตอนนั้นเนี่ยวิลซิกก็ตอบอะไรเธอไม่ได้อีกแล้วครับเพราะว่าเขาได้เสียชีวิตไปแล้วนั่นเองลูซี่จึงเข้าสู่โหมดที่ต้องตัดสินใจอีกครั้งว่าจะลงมือตัดหัววิลซิกหรือปล่อยผ่านครับแต่ว่าเธอตัดสินใจอยู่ได้ไม่ถึง2วินาทีครับเธอก็เลือกอย่างแรกครับแล้วก็หยิบมีดขึ้นมาจากนั้นก็พูดสโลแกนประจำตัวที่เธอมักจะใช้เวลาลงมือทำอะไรใหม่ๆที่ทำนะฮะนั่นก็คือโอเคจบปิ๊ง
โอเค จบปิ๊ง
แล้วภาพก็ตัดไปพร้อมกับเสียงใบเลื่อยที่กำลังทำงานครับและเรื่องราวในตอนที่2ก็จบลงครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่2นะเส้นทางการตามหาพ่อของลูซี่แมคเคลนนะครับหญิงสาวผู้ไม่เคยออกมาจากหลุมหลบภัยมาก่อนถึงแม้ว่าตอนอยู่ในวอลเนี่ยเธอจะเก่งทุกอย่างไม่ว่าด้านการต่อสู้ยิงปืนแต่พอขึ้นมาในแดนร้างครับเธอถึงรู้ว่าทักษะที่เธอมีเนี่ยแทบใช้เอาตัวรอดไม่ได้เลยครับหลายต่อหลายครั้งที่เธอต้องดิ้นรนจนเกือบเอาตัวไม่รอดนะฮะแถมยังได้เจอปริศนาที่ไม่ มีใครไม่รู้อยู่ๆก็รู้จักชื่อเธอซะอย่างนั้น แถมยังสั่งให้เธอตัดหัวเขาเพื่อเอาไปแลกตัวพ่อเธออีกด้วยนะฮะประหลาดมาก ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าในหัวของวิลซิกมีอะไรทำไมมันถึงสำคัญนะฮะ และกูเปอร์ฮาวเวิร์ดนะฮะหรือกูลนักล่าค่าหัวผู้มีชื่อเสียงก็ได้ตามจับวิลซิกเช่นเดียวกันครับ ขอบอกเลยว่าเนื้อหาในตอนต่อไปเนี่ยจะยิ่งเข้มข้นขึ้นมากกว่านี้อีก ฉาก CG อลังการ แล้วก็ความสมจริงที่แสนดุเดือดนะครับ การต่อสู้ที่แสนตระการตานะฮะปริศนาจะค่อยๆเผยออกมาทีละนิด และมันจะกระจ่างในที่สุดครับ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยทางเรา Movie4U ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ตอนที่ 3 สวัสดีครับ
I don't want to set the world